มะกรูดหมักเกลือช่วยต้นพืชไล่แมลงดีมากเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟตีช่องวิถีไทย p.channel นะครับแนวทางเกษตรลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำสูตรในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชด้วยสิ่งนี้กันเลยครับ มะกรูดหมักเกลือช่วยในการไล่และกำจัดแมลงดีมากเลยครับช่วยต้นพืชของเราปลอดภัยจากแมลงและศัตรูพืชทุกชนิดในหน้าฝนเลยครับเดี๋ยวตามมาดูสูตรมะกรูดหมักเกลือทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชกันเลยครับ ถ้าบ้านใครมีผลมะกรูดแบบนี้ทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ดีมากเลยครับโดยเราจะใช้ผลของมะกรูดนะครับประมาณ 2-3 ผลก็พอครับ หั่นหรือว่าซอยให้เป็นขนาดเล็กแบบนี้นะครับ เราหั่นซอยให้เป็นขนาดเล็กเพื่ออะไรเพื่อว่าผลของมะกรูดจะได้ย่อยสลายได้ง่ายนั่นเองครับ นี่ครับประมาณ 2-3 ลูกก็พอนะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะมาใช้เกลือครับเราจะใช้เกลือหมักมะกรูดครับเราจะใช้เกลือนะครับเกลือแกงนี่เองครับประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ เสร็จแล้วนะครับเราขยำแบบนี้เลยครับ เมื่อเราขยำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะใช้ร่วมกับน้ำเปล่าประมาณ1ลิตรนะครับเรานำผลของมะกรูดนะครับใส่ลงไปเลยครับ ผลของมะกรูดที่เราขยำเกลือเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ลงไปในน้ำประมาณ1ลิตรเลยครับ แล้วเราปิดฝาเลยครับ ปิดฝาขวดแบบนี้เลยครับและเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที แล้วเรานำไปหมักไว้ในที่ร่มนะครับประมาณ1อาทิตย์หรือ7วันนะครับเราก็จะได้น้ำหมักมะกรูดแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ใช้ในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ดีมากเลยครับเดี๋ยวตามมาดูวิธีใช้กันเลยครับ น้ำมะกรูดหมักเกลือแบบนี้นะครับเมื่อเราหมักได้7 วันแล้วจะเป็นสภาพนี้เหมาะแก่การไล่แมลงศัตรูพืชได้แล้วครับแต่น้ำมะกรูดหมักเกลือแบบนี้นะครับยังมีประโยชน์อีกมากใช้ในครัวเรือนของเราก็ได้นะครับด้วยวิธีการใส่ในชักโครกเพื่อกำจัดกลิ่นเหม็นต่างๆกลิ่นคาวต่างๆรวมทั้งตามท่อน้ำทิ้งนะครับก็กำจัดคราบไขมันได้ดีมากเลยครับน้ำมะกรูดหมักเกลือแบบนี้นะครับจึงมีประโยชน์มากและในวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำวิธีการใช้น้ำมะกรูดหมักเกลือในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับโดยเราจะใช้ร่วมกับน้ำเปล่าประมาณ1 ลิตรถ้าใครมีสวนเล็กๆนะครับใช้เพียงกระป๋องป๊อกกี้แบบนี้ก็ได้ครับและใช้น้ำมะกรูดหมักเกลือนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะต่อน้ำเปล่านะครับประมาณ1ลิตรครับ ใส่ลงไปรวมกันเลยครับ ไม่ต้องเติมส่วนผสมส่วนใดลงไปเลยนะครับใช้แค่นี้ก็พอครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีก่อนจะนำไปไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชในสวนพืชผักของเรานะครับ ไม่ว่าเราจะปลูกพืชชนิดไหนไว้นะครับถ้ามีแมลงศัตรูพืชมารบกวนและในการป้องกันมดแมลงศัตรูพืชจะมาทำลายต้นพืชนะครับลองใช้น้ำมะกรูดหมักเกลือทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชแบบนี้เลยครับช่วยประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับเพราะว่ากลิ่นของส้มรวมทั้งน้ำมันหอมระเหยที่มีอยู่ในมะกรูดนะครับจะช่วยในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชอย่างเช่นมดเพี้ยหนอนแมลงต่างๆไม่ให้เข้าใกล้ต้นพืชเราอีกยาวนานเลยครับและคลิปนี้นะครับผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชด้วยสูตรมะกรูดหมักเกลือแบบนี้นะครับ ต้นพืชติดดอกและออกผลแบบนี้นะครับเราก็ใช้น้ำยาสูตรมะกรูดหมักเกลือแบบนี้นะครับใช้ในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้นะครับไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองนะครับและคลิปนี้นะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องดีไทย p.channel ได้นะครับสูตรนี้ถ้าเราใช้เป็นประจำนะครับฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำและใช้ทุกๆ 2-3 วันนะครับต้นพืชของเรานะครับจะปราศจากแมลงศัตรูพืชเลยครับ ในการป้องกันแมลงศัตรูพืชด้วยน้ำมะกรูดหมักเกลือแบบนี้นะครับเราฉีดพ่นไปที่ต้นพืชได้ทุกชนิดเลยครับไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นใช้ได้หมดเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel ครับผมสูตรน้ำมะกรูดหมักเกลือนะครับถ้าเราใช้เป็นประจำต้นพืชเราจะติดดอกออกผลแบบนี้เลยครับและทำให้ต้นพืชเรานะครับปราศจากมดแมลงศัตรูพืชอีกยาวนานเลยครับ